ว่าเราเคารพ พระธรรมวินัย แต่พูดสรุปลงสั้นๆ พระธรรมวินัยนั้น ทำให้เราท่านทั้งหลายเป็นพระภิกษุ เป็นสามเณร ตลอดทั้งทางแม่จีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ เพราะฉะนั้นพระธรรมวินัยนั้น <coughs> จึงเป็นเรื่อง สำคัญ ทุกรูปทุกนามต้องเอาใจใส่ ถ้าผู้ใดไม่เอาใจใส่ ก็แสดงว่าละเลยต่อหน้าที่ ถ้าไม่เอาใจใส่ จะหาความเจริญในพระธรรมวินัย เป็นไปได้ยาก เพราะพระธรรมวินัยนั้น <coughs> สมเด็จพ่อของพวกเรา ตรัสไว้บัญญัติไว้ ถ้าไม่เคารพ ก็เหมือนลูกไม่เคารพพ่อเคารพแม่ จะเป็นลูกที่ดีไม่ได้ ข้อนี้ เหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันอุโบสถ <coughs> พระสงฆ์ทั้งปวง ที่เข้าใจในพระธรรมวินัยดี ก็พร้อมเพรียงกัน ที่อุโบสถ <coughs> เพื่อเราจะได้ ฟังพระปาติโมกข์ ที่สมเด็จพ่อแสดงไว้ สิบห้าวัน ครั้งหนึ่งเดือนละสองครั้ง ทบทวนความจำ เราท่านทั้งหลายที่เป็นพระภิกษุสามเณร หรือแม่ชีก็ดีอันนี้ย้ำอีกแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ ก็เพราะศีลนั่นเอง ถ้าพระไม่เคารพในศีล อย่างที่ต้องอาบัติสังฆาทิเศษ ต้องอาบัติปาราชิกอันนี้เป็นครุกาบัติ อาบัติปาราชิกเป็นครุกาบัติที่ประเภทอเตกิจฉา คือแก้ไขไม่ได้ ถ้าผู้ใดทำผิด ผู้นั้นต้องสละสมณเพศ ให้สึก ไม่อยากสึกก็ต้องสึก เพราะผิดพระวินัยอย่างร้ายแรง ส่วนอาบัติสังฆาทิเศษ เป็นครุกาบัติประเภทสเตกิจฉา แก้ไขได้ แต่แก้ด้วยพระวินัย ต้องเป็นไปตามพระวินัย ดังที่เราท่านทั้งหลายได้ศึกษามา ได้ฟังมา เรื่องพระวินัยโดยเฉพาะสังฆาทิเศษ มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ยากพอสมควร ยกตัวอย่างเช่นภิกษุก ต้องอาบัติสังฆาทิเศษ ไม่ได้บอกแก่ภิกษุผู้ใดผู้หนึ่ง จะบอกแก่ผู้อื่นไม่ได้ต้องบอกแก่ภิกษุด้วยกัน ถ้าไม่บอกปกปิดไว้ หนึ่งเดือน ก็ต้องอยู่ปริวาสถึงหนึ่งเดือน จึงมีสิทธิ์ขึ้นมานัต จะรู้ก็ตามไม่รู้ก็ตาม ถ้าอยู่ไม่ครบ สมมติว่าอยู่ได้ยี่สิบเก้าราตรี ไม่ครบหนึ่งเดือนคือสามสิบราตรี ตามที่ปกปิด ภิกษุกรนั้น <coughs> ไปขึ้นมานัต มานัตก็เป็นโมฆะ อภานก็เป็นโมฆะ ถ้าบังเอิญไปต้องพออภานกรรมไปแล้วคิดว่าตัวเองบริสุทธิ์ แล้วไปต้องอาบัติสังฆาทิเศษข้อใดข้อหนึ่ง ก็ชื่อว่าเป็นปฏิกัสนา เมื่อเป็นปฏิกัสนาแล้วจะไปอยู่ปริวาสธรรมดา อยู่ร้อยครั้งจนถึงวันตายมรณภาพ ก็ไม่บริสุทธิ์ และที่สำคัญก็คือห้ามร่วมสังฆกรรมทุกๆประเภท ถ้าภิกษุกรนั้นไปร่วมสังฆกรรมใดก็ตาม นับในจำนวนเต็ม พังทุกทุกสังฆกรรม เห็นไหม ถ้าไปศึกษาดูนี่ละเอียดยิบ ภิกษุกรนั้นจะทำอย่างไรสมมติว่าเป็นอย่างนั้น ถ้าไม่รู้ก็ตาม ไปต้องอาบัติ ในช่วงที่ขึ้นปฏิกัสนา สมมติว่าไปขึ้นปฏิกัสนา อยู่ไปสามราตรีไปขึ้นมานัตก็โมฆะอีก เห็นไหม เพราะปกอปิอาปกปิดอาบัติไว้หนึ่งเดือน ปริวาสที่อยู่มายี่สิบเก้าราตรีพอต้องอาบัติโละทิ้งเลย ถ้าว่าต้องอาบัติอีกไปปกปิดอาบัติอีก สิบราตรีก็เป็นสี่สิบราตรีนับเพิ่ม ถ้าอยู่ไม่ ถูกต้องจริงๆก็ไม่บริสุทธิ์ตลอดชีวิต เป็นโมฆะตลอดชีวิตเลย เนี่ยหลวงตา <coughs> บวชมานาน พอได้อยู่ไปอยู่ไปศึกษาไป ก็เห็น ทุกสิ่งทุกประการ ทุกสิ่งทุกประการ นอกจาก ปฏิกัสนาแล้วบางรูปขึ้นปฏิกัสนา อยู่ไม่ครบ หรืออยู่ปฏิกัสนาไปตามลำดับได้ไปต้องอาบัติอีกก็เป็นปุณณะ หรืออยู่ไม่ครบ ขอมานัตอภานกรรม ก็ชื่อว่ายังอยู่ในห่วงของการสมาทานปฏิกัสนาอยู่ ถ้าไปต้องอาบัติอีกก็เป็นปุณณะ รอบที่สาม ถ้าไม่เข้าใจก็โมฆะตลอดชีวิตเลย ร่วมสังฆกรรมใดๆนับในจำนวนจะนับในจำนวนเต็ม พังทุกๆสังฆกรรม ครูบาอาจารย์ น่าเป็นห่วงตรงนี้ครับ แต่โบราณบัณฑิต <coughs> ท่าน <coughs> มีบุญเข้ากรรมไว้สามราตรีถูกไหม <coughs> ทำถูกต้องไหม อาจจะสงสัยอาจจะคิด ไม่ออกก็ได้ ถ้าตามธรรมเนียมของโบราณที่สมัยหลวงตาบวชมา ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เดี๋ยวนี้ก็ห้าสิบปีแล้ว หลวงตาก็เห็น หลวงปู่หลวงตาแนะนำ ให้แสดงอาบัติแบบโบราณ สัพพาคลุละหุกาอปดิโยอโรเจมิ บอกทั้งอาบัติเบาและบอกทั้งอาบัติหนัก น่าอัศจรรย์ไหมโบราณท่านฉลาด บางรูปหลวงตาก็ได้ยินอยู่ว่า แสดงอาบัติหนักมันไม่ตกทำไมจึงเอาครุกาบัติมาใส่ ก็มีผู้เถียงอยู่ แต่โบราณท่านฉลาด เห็นไหม อาโรเจมิแปลว่าบอกไม่ได้แสดง บอกทั้งอาบัติเบาบอกทั้งอาบัติหนัก จะต้องหรือไม่ต้องก็ให้แสดงอย่างนี้ เผื่อไว้ ป้องกันไว้ ตื่นเช้าขึ้นมาบางทียังไม่สว่างแสดงอาบัติ มันก็ปกมันก็ไม่ได้ปกปิดถ้าสมมติต้องจริง ก่อนทำวัดเย็นก็ แสดงอาบัติ ถ้าไปต้องอาบัติตอนกลางวัน ตอนเย็นแสดงอาบัติก็ไม่ได้ปกปิด เห็นไหมโบราณท่านฉลาด ถ้าบังเอิญไปต้อง <coughs> ตอนกลางคืน ตื่นเช้าขึ้นมายังไม่สว่างก็ไปแสดงอาบัติ มันก็ไม่ได้ปกปิดอาบัติ เห็นไหม เมื่อโบราณมีธรรมเนียมอย่างนี้ ท่านจึงมีบุญเข้ากรรมไม่ผิด แต่ต้อง ปฏิบัติตาม โบราณท่านสอน เพราะฉะนั้นบุญเข้ากรรมจึงอยู่ปริวาสแค่สามราตรี มานัตหกราตรี ก็บริสุทธิ์ได้ ถ้าบังเอิญภิกษุใดไปต้องอาบัติและไม่ได้ปกปิด หรือปกปิดไม่เกินสามราตรี ก็บริสุทธิ์ได้ เมื่ออภานกรรมไปแล้วก็เป็นปกตตะภิกษุตามเดิม สามารถร่วมสังฆกรรมได้ทุกๆประเภท นี่ถ้าเข้าใจอย่างนี้ครับ เราจะเห็นคุณค่าของบุญเข้ากรรม ประโยชน์ของบุญเข้ากรรม เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านจึงมีการประพฤติปฏิบัติธรรมด้วย ในรูปของปริวาสกรรม เพราะฉะนั้นมันมีประโยชน์มากจริงๆ ถ้าจะพูดอย่างไรมันจบยาก แล้วแล้วเรื่องการต้องอาบัติซ้อนแล้วซ้อนอีกซ้อนแล้วซ้อนอีกอะไรต่างๆมันก็มีอยู่บางรูปนะซ้อนแล้วซ้อนอีกจริงๆแต่สมัยหลวงตาไปอยู่ที่วัดพิจโสภารามก็เหมือนกัน เดี๋ยวรูปนั้นก็ไป สอบถามอารมณ์รูปนี้ก็ไปถามอารมณ์ หลวงตาก็ชี้แจง เพื่อให้เข้าใจ มันมีทุกอย่างประเภท บางรูปต้องอาบัติซ้อนไม่รู้พอพูดให้ฟังผมไม่รู้ครับจะทำยังไง อะไรต่างๆลักษณะอย่างนี้เพราะฉะนั้น <coughs> บุญเข้ากรรมที่โบราณทำไว้ต้องมีการแสดงอาบัติเช้าเย็น ครับ แสดงแบบโบราณนะถ้าสมัยใหม่ไม่มีคำว่าครุ บอกแต่แสดงแต่อาบัติเบา ถ้าบังเอิญภิกษุนั้นไปต้องอาบัติสังฆาทิเศษก็ชื่อว่าไม่ได้บอก ปกปิดครับ โบราณท่านจึงฉลาดครับ เพราะฉะนั้นพระศาสนาของเรานี้ อาศัยโบราณผู้ฉลาด จึงมีบุญเข้ากรรมและก็ได้ประพฤติปฏิบัติธรรม จึงทำให้พระสงฆ์ของเรานั้น ได้เดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนา แล้วก็ฟังพระครูบาอาจารย์ท่านมาชี้แจงแสดงธรรมะ ให้ฟังอยู่เนืองๆอยู่บ่อยๆอยู่เป็นนิจ จิตมันจึงสามารถอยู่ในพระธรรมวินัยได้ อันนี้ก็คือพูดให้ฟังเรียกว่าประโยชน์ของบุญเข้ากรรม แต่ต้อง ครับ ปกปิดอาบัติสมมติว่าไม่เกินสามราตรีครับ จึงขึ้นมานัดได้ถ้าบุญเข้ากรรม ถ้าปกปิดอาบัติซ้อนแล้วซ้อนอีกซ้อนแล้วซ้อนอีกก็ตามต้องแล้วต้องอีกก็ตามเป็นต้นหรือต้องครั้งเดียวเหมือนพระบางรูป ครับที่เคยมา แล้วมาส่งอารมณ์หลวงตา ต้องกี่ครั้งท่านนับไม่ถ้วน เคยแสดงอาบัติไหมผมไม่รู้ครับ บวชมากี่เดือนแล้วประมาณหกเดือนครับ น่าคิดไหม แล้วอย่างนี้อย่างนี้ต้องทำไหมท่านทำครับ เป็นอย่างนี้ครับอย่างนั้นครับอย่างนี้ครับต้องอาบัติ เห็นไหม <coughs> อย่างนี้ก็มีครับ ท่านเคยแสดงอาบัติไหมผมไม่รู้ครับ บวชหกเดือนยังไม่รู้วิธีแสดงอาบัติเลย เห็นไหม น่าคิดไหม นี่เพราะฉะนั้น เราประชุมกันแต่ละครั้งมีอะไรครูบาอาจารย์ท่านจะปรารภ เพื่อเป็นการศึกษา พระธรรมวินัยครับ จะได้อาบัติเบาเราก็แสดงอาบัติมันก็ตกส่วนอาบัติหนักนั้น ที่ประเภทสเตกิจฉาแก้ไขได้ก็คืออาบัติสังฆาทิเศษในที่พูดให้ฟังสั้นๆนะครับนี่เพราะฉะนั้นวันนี้นะ โอ้คือสาแต่ภูกอบ ว่าถาได้เนี่ย เอา เมื่อเช้านี่ร้อยแปดเมื่อนี้ร้อยสี่บ่
บอกกับพัน
ฮะ
บอกกับพันไปนำครับ
บ่
เพิ่นบ่อยู่นำ
อืม <coughs>
ตัสสะโตปันโตปาปติโย โตโต